สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดท ลูกปลาที่หางตกนะ มีเพื่อนๆถามมานะ นี่ผมก็เพิ่งไปช้อนไลแล้วกลับมาเพิ่งขายลูกค้านะ มาดู ลูกปลาหางตกแล้วอีกอย่างผมได้คัดขึ้นมาบ้างแล้ว พวกนี้นะ เดี๋ยวดูพวกนี้ก่อน ผมได้คัดขึ้นมาบ้างแล้ว แล้วก็ขายไปแล้ว ขายได้ประมาณ 40,000 กว่าบาทละ เนี่ยครับ เนี่ย สวยไหม งงแด้งงแด้งงแดกเลยครับ <laughs> เยอะแยะเลยครับ นี่เห็นไหม นี่ เฟี้ยวๆครับเฟี้ยวๆ ไป ถามว่าทำไมผมถึงรักษาได้เลยเดี๋ยวผมขยับน้ำแป๊บนะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคลิปนี้อาจจะเนื้อหาจะไม่ค่อยเยอะนะครับก็มาอัปเดท ลูกปลาว่าหางที่ว่าแก้หางตกแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวเพื่อนๆจะหาว่าผมจะขายยาอย่างเดียวไม่ นั่นเลย อ๋อยากเว้ยนี่ มันจะ ผมจะพยายามดูดขี้นะนี่เห็นไหม นี่ผมได้ให้อาหารหมดแล้ว ผมจะให้เป็นลายแดงนะครับเนี่ยเห็นไหมหางเริ่มไม่ตกกันแล้ว มันไม่ได้หาย 100% นะครับแต่ว่ามันหายแน่ๆมันก็ยังมีตกมั่งนะตกแต่ว่ามันก็เริ่มฟื้นแล้ว เริ่มว่ายน้ำดีขึ้นนะเห็นไหม นะครับ มันก็เริ่มว่ายน้ำดีขึ้นกันแล้ว พยายามดูดขี้ข้างล่างให้หมดนะครับนี่ เห็นไหมครับ เนี่ยไอ้พวกหางตกมันก็ยังมีอยู่มันไม่ใช่ว่าจะ 100% นะดูดิ เห็นไหมครับ แต่ว่า มันตกเยอะ นี่มันก็ยังแบบว่ายน้ำโอเคดีขึ้นนะ เห็นไหมครับ นี่ ตัวนี้ลอกแต่เล็กเลยขอดูหน่อย ว้าว ดูข้ออื่นบ้างเนาะ พยายามดูดขี้ปลานะเพื่อนๆ นี่ครับ ไม่มีละ หางไม่ตกแล้วนะ มีตกก็ตกแค่บางส่วนนะครับแต่ว่าโอกาสหายถามว่ามีไหมผมว่ามันยังไม่นั่นนะต้องรอดูนะ เนี่ยปลาดำถ้าเกิดลอกอย่างนี้ไม่ใช้นะครับนี่ใช้ไม่ได้ ผมจะไม่เอาไปรัดต่อนะพวกเนี้ย เนี่ยพวกเนี้ย ลอกขาวแล้วจบผมไม่เอา นี่เห็นไหม ใครอยากให้ทำคลิปอะไรเม้นข้างล่างเลย แล้วก็เย็นหรือบ่ายพรุ่งนี้นะ จะมีแบบไลฟ์ขายนะครับเฟซผมโดนบล็อกหมดเลยทั้งสองเฟซเลย อีกเฟซนึงโพสต์ได้นะแต่ว่ามันโพสต์ในกลุ่มประมูลไม่ได้ก็เดี๋ยวจะลองมาไลฟ์ขายใน YouTube ดูนะ ไงก็ฝากแชร์คลิปด้วยนะครับ โอเคพรุ่งนี้ประมาณสักบ่าย 3บ่าย 4เดี๋ยวจะมีไลฟ์นะครับ ไลฟ์สดนะ โอเคอย่างเงี้ยก็จบคลิปเพียงแค่นี้ครับการอัปเดท ลูกปลาหางตกนะ นี่ก็จะเป็นปลาที่ไลฟ์ประมูลรอบแรกนะ ก็จะมีพวก Black Star แล้วก็เป็น yellow มุกทองแล้วก็เป็น red cop ก็ราวๆนี้นะครับก็ ถ้าเกิดผลตอบรับดีก็จะไลฟ์ทุก2 อาทิตย์ไลฟ์ครั้งหนึ่งก็จะไลฟ์ประมาณวันอาทิตย์หรือวันเสาร์นะครับ นี่